สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานไทยเอเวอเรสต์สาขาบึงกาฬนะครับ ก็ได้มาลงพื้นที่รักษายางหน้าตายให้กับแม่กองนะครับ บ้านโนนสีทองนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับแม่ อ๋อนี่ก็มีน้ำยางแล้วเนาะครับแม่เนาะอ๋อ
อืม
อย่างนี้ก็พอใจอยู่เนาะแม่เนาะ
เข้าใจ
ถือว่ายังไม่เต็มร้อยก็เนาะครับแม่เนาะ
เออ อืม
ครับ
ถือว่าดีอยู่ดอก
ถือว่ามีครับถือว่าดีอยู่นะครับแม่เนาะครับผม
ถือว่าดีอยู่ดอก นั่นแหละ
นี่ครับต้นนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มซึมก็จะเต็มหน้าแล้วนะครับเนี่ย อีกต้นหนึ่งครับ จากครั้งที่แล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำยางเท่าไหร่นะครับ มางวดนี้ก็ ยางเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับเนี่ย ดูสภาพต้นก็ได้นะครับ นี่นะครับ